นั่นครับสวัสดีครับ นี่คือ คนที่มาตัดนี่คือทรงผมอเมริกันเลิฟ
เอ๊ะหลานมันสองคนติดกันสองคนเลยวันชัย
อันนี้ผมยังไม่ตัดนะครับเนี่ย
เพิ่งลอง
ผมยังไม่ตัดเพิ่งจะลองตัดดู
ทีนี้เมียมันไม่ได้ฉีดวัคซีนเนาะ
ส่วนวิธีตัดของผมนั่นผมจะใช้เป็น
ว่าพอติด
ลักษณะว่า ปัตเตอร์เลียนเบอร์2นะครับ
กูน่ะ
สวมเบอร์เข้าไปเพราะว่าอเมริกันเลิฟนี่ คนตัดนี่จะใช้เบอร์2เนี่ยเป็นตัวตัดปืด ปืดด้านข้างอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เบอร์2 ไถ
ไอ้วันชัยเนี่ยมันดำ
เฉพาะเนื้อริมใบหู ประมาณ2เซน
นี่เมียไอ้วันชัยมันเห็น
ดูนะครับเนี่ยไถอย่างนี้ช้าๆ
ดูทางโทรทัศน์ อู้พ่อ
ไถแนบติดหนังเลยผืนปัตเตอร์เลียนขึ้นนิดหน่อย
กับแม่ เขาถึงขนาดนี้ทำไมตะงูก็ดำไป
นี่
ดูลูกชายดำไป
อเมริกันเลิฟนะครับทรงนี้
อีนางก็เขาเคยเห็นเนาะ
ดูวิธีตัดของผมเนี่ยผมจะไถแบบนี้ไปครึ่งหัวก่อนด้านล่างเราจะใช้เบอร์1นะครับ
อีนางมันจัก
ไถไปอย่างนี้ ดูนะครับด้านหลังดูด้านหลังนะครับใช้เบอร์2เป็นตัวตัด
ในหมู่บ้าน ไม่ได้ยึด
จากริมใบหูมาริมใบหูนี่ใช้เบอร์2ตลอด
เป็น หมอก็ จะให้ไป
ดูนะครับนะ
ช่วยงานกับอนามัย
ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เช่นเดียวกัน
มันก็อุ้ยไม่เอาหรอกหมอฉันไปทำไม่ได้หรอก
ทีนี้พอมาถึงตอนนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์1
เรื่องโรงพยาบาลคุยกันไปคุยกันมา
เปลี่ยนเป็นเบอร์1 เบอร์1อย่างนี้
จะทำไม่ทำก็มาสมัครไหม
ตัดด้านข้างนะปึ๊บ
โอ้ยฉันไม่สมัครฉันลาออกมาฉันอยู่ทุกพักวันนี้
นี่ตัดอย่างนี้ครับนะ แล้วก็เดิน
มาดูแลพ่อแม่
ปัตเตอร์เลียนมาให้รอบเลย
ที่นี่มันก็จิตอาสา
ดูนะฮะ
บริการไปฉีดยาฉีดไอ
เดินเบอร์1มาเลยอย่างเงี้ย
พาเขาไปฉีดยาไปไอคนแก่คนเฒ่า ไปพบไปพบไอ
เดินเบอร์ 1มา
แต่เขากักตัวนี่ยังไม่ช่วยเขา ทำกับเขาทำไอไป
เดินเบอร์1อย่างเดียวนะครับ
เลี้ยงพวกกักตัว
ด้านล่างใช้เบอร์1เป็นตัวเดิน
เอาเปิดโรงเรียนเบาหวาน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปเป็นผู้ช่วยครูเนี่ย บอกว่า ช่วยเขาทำ
ใช้เบอร์ 1อย่างเดียว
วันไหนมีธุระก็ไม่ไป
ด้านข้างซ้ายข้างขวาก็เช่นเดียวกัน ดูนะครับ
ทำแบบจิตอาสา
ใช้เบอร์ 1เป็นตัวตัด
หมูก็อยู่เก่าๆว่า
ทีนี้ด้านบนนี่ยังไปเอามาไป แล้วก็เดินมาแล้วก็เราก็ใช้เบอร์วีโต้นี่เก็บข้างบน เก็บพอประมาณ
กลับไปยังนะจง ฉันก็ดีไปล่ะ
อย่างนี้ ครับคือสรุปแล้วว่า อันนี้เป็นทรงอเมริกันหนาหรือว่าอเมริกันเลิฟเนี่ยมันตัวเดียวกัน
เวลาขึ้นรถไอตอนออกไป
ดูภาพด้านหน้าหลังจากตัดเสร็จดูช้าๆนะครับ
ไอตอนจอดเดินขาที่อย่างเนี่ย
ไม่ต้องไปดอกกันนั่นมันไม่มีเขา
โอ้ยเจ็บเลยวะ
เออ นี่ดูนี่
เจ็บเลยวะ
ปุ๊บนี่
อย่าง
ครับอันนี้พอสรุปว่าเป็นคร่าวๆว่าเป็นอเมริกันเลิฟ
บางทีมันก็เป๋
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับสวัสดีครับครับโชคดีครับ แล้วครับนี่ดูนะครับ ปื๊ดเลยดูนะครับ ภาพที่เสร็จแล้วนี่สวยมากๆเลยผมทรงนี้เป็นทรงอเมริกัน อเมริกันหนาหรือว่าอเมริกันเลิฟ ครับชื่ออะไรครับ
อืม
บอกมาเลยครับชื่ออะไรเอ่ยหล่อจัง
เฉินครับ
อาเฉินอาเฉินมาจากประเทศ จีนนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ อันนี้เป็นรองทรงที่ผมตัดเสร็จแล้วครับ
อืม
ดูด้านหน้าด้านหลังเนี่ยจะสวยมากเลยด้านข้างเนี่ยดูนะครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ